สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาเยือน TikTok อย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนว่าเราไปเยือนที่ไหนนะครับที่นั่นย่อมมีคนโดนแบนนะครับการที่เรามาเยือน TikTok ในที่นี้นะครับก็ต่อเนื่องมาจากมี FC ของเราหลายท่านนะครับรายงานมาบอกเราว่ามีคนก๊อปคลิปจากช่อง YouTube ของเรานะครับมาลงในช่อง TikTok ของตัวเองนะครับแล้วก็ทำเหมือนเป็นว่าตัวเองนั้นคือ AnyZONE นะครับทั้งที่ไม่ใช่นะครับแล้วก็เป็นตัวปลอมนะครับก็คือก๊อปคลิปจากช่อง YouTube ของเรานะครับมาแทบทุกคลิปเลยนะครับก็คือใน TikTok ของเขานะครับมีแต่วิดีโอของเราทั้งนั้นนะครับผมขอบอกนะตรงนี้นะครับหากใครอยากทำคอนเทนต์เหมือนผมนะครับก็ให้ไปทำคลิปเองนะครับอย่ามาก๊อปคลิปกันเลยนะครับผมขอพูดนะตรงนี้เลยนะครับว่าอย่ามาก๊อปคลิปกันเลยนะครับเพราะว่ามีบางคนนะครับอยากดังอยากได้ยอดวิวอยากได้ยอดไลค์นะครับแต่ว่าไม่มีปัญญาทำคลิปเองนะครับคือหารู้ไหมนะครับว่าเวลาทำคลิปเองอ่ะมันเหนื่อยนะครับผมทำคลิปเองผมก็เหนื่อยนะแต่ละคลิปผมทำอ่ะผมใช้เวลาอัดคลิปหรือว่าตัดต่อคลิป 1-12 ชั่วโมงนะครับบางคลิปผมใช้เวลาอัดถึง 12 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้แต่ละคลิปนั้นนะครับออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนั้นเข้าใจได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับพอผมลงคลิปไปนะครับแล้วก็มีคนไปก๊อปคลิปผมไปลง TikTok นะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมเคยอนุญาตให้เอาไปลง TikTok ได้นะครับแค่1คลิปถึง2คลิปเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอามาทุกคลิปเลยนะครับแสดงตัวตนว่าตัวเองคือ AnyZONE นะครับอันนั้นมันก็เกินไปนะครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับหรือว่าวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2564 นะครับก็คือจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับผมไม่อนุญาตให้ใครเอาคลิปของผมมาลงทั้งสิ้นนะครับหากอยากได้คลิปนะครับต้องซื้อลิขสิทธิ์จากเราเท่านั้นนะครับโดยการติดต่อที่เพจ AnyZONE ได้เลยนะครับหากใครอยากได้คลิปนะครับหรือใครที่ก๊อปคลิปเราไปนะครับก็ขอให้ลบด้วยนะครับส่วนคนที่ผมพูดถึงนะครับหรือว่าคนที่ก๊อปคลิปผมไปแทบทุกคลิปเลยหรือว่าตัวปลอมของผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้แจ้งให้เขาลบคลิปไปแล้วนะครับพอผมแจ้งลบคลิปไปแล้วนะครับมีการหวงด้วยนะหวงคลิปของเรานะครับทั้งที่ไม่ใช่คลิปของตัวเองนะครับหวงไว้นะครับหวงไว้ทำไมหวงไว้ดูยอดวิวนะครับว่าตัวเองมีคลิปยอดวิวเยอะนะครับทั้งที่คลิปนั้นนะครับไม่ใช่คลิปของตัวเองเลยนะครับเป็นคลิปของผมนะครับคือถ้าอยากทำคลิปเองอยากทำคอนเทนต์เหมือนเรานะครับก็หัดทำเองบ้างนะครับหัดยืนด้วยลำแข้งของตัวเองบ้างไม่ใช่ว่ามาก๊อปคลิปของเราแล้วไปลงนะครับผมเป็นคนทำคลิปเองนะครับผมเหนื่อยนะผมบอกไว้เลยผมทำคลิปผมเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะเสกคลิปขึ้นมาได้นะครับอันนั้นมันไม่ใช่นะครับกว่าผมจะทำคลิปเสร็จนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงคุณมาก๊อปคลิปของเราไม่กี่นาทีแล้วไปลงช่องของตัวเองนะครับอันนั้นมันมักง่ายเกินไป นะครับหากอยากทำคอนเทนต์เหมือนเรานะครับก็ให้ไปทำเองนะครับหัดยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับส่วนใครที่ไปเจอคลิปของผมนะครับอยู่ในช่องไหนของ TikTok ก็ตามนะครับให้แจ้งเราได้ที่เพจ AnyZONE นะครับหรือว่า Facebook AnyZONE นะครับหากผมพูดดีๆด้วยแล้วบอกดีๆด้วยแล้วยังไม่ลบนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปลบเองนะครับผมบอกเลยผมจะไปลบด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ในช่องของใครก็ตามนะครับผมไปลบได้หมดนะครับส่วน TikTok ที่ทุกคนเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับนี่คือ TikTok ของผมเองนะครับถึงแม้ว่าบัญชีผมนะครับจะมีคนติดตามน้อยจะมีคนถูกใจน้อยนะครับแต่ทุกคลิปนะครับผมอัดเองตัดเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะหัวร้อนหน่อยนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับในความหัวร้อนของผมนะครับสำหรับบัญชี TikTok บัญชีนี้นะครับก็มี FC ของเราหลายท่านนะครับรายงานผ่านเพจ AnyZONE มานะครับว่ามีการขายโปรแกรมช่วยเล่นผ่าน TikTok บัญชีนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจรู้จักเขานะครับบางคนก็อาจจะไปดูเฉยๆนะครับบางคนก็อาจจะไปเช่าโปรนะครับหลังจากที่เราได้รับรายงานมานะครับและเราก็มาเยือนบน TikTok นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเราไปเยือนที่ไหนที่นั่นย่อมบรรลัยนะครับอย่างบัญชีนี้นะครับก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนอาจจะติดตามเขาอยู่นะครับก็เชิญค้นหาได้เลยครับตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับเนื่องจากเราแบนบัญชีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอประกาศให้โลกรู้นะที่นี้เลยนะครับว่า AnyZONE นี้นะครับไม่ธรรมดานะครับไปเยือนที่ไหนที่นั่นย่อมบรรลัยนะครับเห็นใครใช้โปรไม่ได้ครับแบนหมดนะครับใครขายโปรก็แบนคนขายครับเจอบัญชี TikTok ไหนนะครับขายโปรแกรมช่วยเล่นนะครับเราแบนหมดนะครับจริงๆเราแบนไปหลายบัญชีมากนะครับแต่ว่าเป็นบัญชีลูกเจี๊ยบนะครับมีคนติดตามน้อยนะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยคนดูน้อยนะครับเราก็เลยไม่ได้เอามาลงนะครับแต่ว่าบัญชีนี้คนติดตามเยอะนะครับแล้วก็คนถูกใจเยอะนะครับก็เลยเอามาแบนโชว์ซะหน่อยนะครับจะได้รู้สึกบ้างนะครับว่าเวลาโดนแบนมันเป็นยังไงนะครับมันอาจจะรู้สึกเหมือนโดนแบนในเกมหรือเปล่านะครับหรือจะมาบอกว่า TikTok แบนมั่วนะครับแบนในที่นี้คือแบนบัญชี TikTok นะไม่ใช่แบน ID เกม PUBG นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณจะไปโพสต์ที่ไหนว่า TikTok แบนมั่วนะส่วนใครที่เจอคนขายโปรใน TikTok นะครับก็สามารถแจ้งเราได้ที่เพจ AnyZONE ได้เลยนะครับขอคนที่ดังๆหรือว่าคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆหน่อยนะครับก็คือไม่อยากแบนบัญชีกระจอกนะครับถ้าเทียบกับเกม PUBG นะครับก็ ID ไก่นั่นแหละครับจริงๆผมไม่อยากแบนหรอกนะครับ ID ไก่ผมอยากแบน ID หลักโน่นนะครับมันถึงจะสะใจนะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีคำพูดที่หัวร้อนหน่อยนะครับก็ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ